ตรงนี้จะเลอะแล้วคุณใหญ่จะกริ้วว้ายว้ายใหญ่จะกริ้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันหน้าสดอีกแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ทำอะไรเลย เนื่องจากว่าความแบบ จิตตกโควิดเอ่ยอะไรเอ่ย ก็เลยจะมาชวนทำผมกันอยู่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าออกไปข้างนอก
ก็ไม่ได้ แล้วก็จะออกไปซื้อก็กลัวนะคะ เพราะว่า เราอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ก็เลยสั่งซื้อสีทำผมนะคะ มาจาก Shopee นี่สี่กล่องเลยนะ ก็ยังไม่เคยทำผมเองเลยวันนี้จะต้องทำผมเองคนเดียวเนาะเพื่อแบบ ความปลอดภัยของตัวเองไปเปลี่ยนชุดแล้วก็สระผมเดี๋ยวก่อนไปสระผมนะคะ จะให้ดูสีผมกันก่อนนะคะว่า คือมันดำมาครึ่งหัวแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปทำแล้วก็หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เราก็ไม่ได้ไปทำผมไม่ได้ไปร้านทำผมใดๆและร้านทำผมก็ไม่รับแจนก็สั่งซื้อของใน Shopee นะคะ ก็เป็น ยี่ห้อโรแลนด์นะคะ เป็น สีมีมันจะมีสีหนึ่งที่เหมือนกันสองกล่อง นี่สามห้า ซื้อมาสองกล่องนะคะ ก็ว่าจะผสมกันหมดเลย แล้วเราไปสระผมแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทาครีมให้เรียบร้อยนะคะ การติดหน้าติดคอติดทาให้หมดนะคะแล้วก็จะเซ็ตด้วยแบบแป้งฝุ่นนะคะ เพื่อแบบว่าเวลาที่ผมเราเปียกๆมันจะได้ไม่ไหลมาแบบเออแล้วครีมมันไหล กลับมาแล้วค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าทาครีมทาแป้งเลอะหมดเลย อันนี้นะคะผมก็ เป่าแล้วแห้งหมาดๆนะคะ เดี๋ยว
ขอหวีก่อนนะคะ จริงๆควรจะมีผ้าคงผ้าคลุมเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ แต่ไม่เป็นไร บิดๆเอานะคะ แต่น้องๆหนูๆนะคะ ไม่ควรทำเองนะคะควรให้เพื่อนทำหรือผู้ปกครองทำให้นะคะ
จริงๆควรจะกัดนะ แต่ว่าเราทำเองไงก็กลัวแบบเออจะทำไม่ได้ไงกลัวมันจะแบบพังนะคะ ด้วยความที่แบบเราไม่ชำนาญก็ไม่ควรทำนะคะ ควรแบบเออให้เพื่อนทำให้อะไรอย่างนี้นะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ไม่สามารถให้เพื่อนทำให้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้แจนจะขึ้นร้านให้นะคะ ไม่แพงนะ ทั้งหมดสี่กล่องรวมส่งแล้วประมาณสามร้อยสี่บาท แพงไหมอะ นี่คือสองสีแรกที่แจนจะทำนะคะ ก็จะใช้ผสมกันเลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ทำทั้งสองสีหรือเปล่า แต่ว่าคือทำสีนี้เสร็จเราก็จะทำสีนี้ต่อนะคะ อันนี้ก็คือปรับสีก่อนนะคะ แทนการกัดนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสีรุ่นนี้นะ เออไว้เดี๋ยวแจนจะขึ้นร้านให้ดูน่าจะใน Shopee นะคะ เก็บเงินปลายทางเนาะ ก็จริงๆถ้า ควรจะโอนเลยเนาะไม่ต้องเก็บปลายทางไม่ต้องสัมผัสเงินสดอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเป็นการผสมสีนะคะ อันนี้จะ ดิบมากเลียวมากตามยถา จริงๆควรสั้นกว่านี้ไหม แล้วก็เช็ดความเปียก นี่ระวังตอนที่เช็ดเนี่ยระวังมือ เพราะว่าขอบเนี่ยมันบาดมาผสมสีกัน อันนี้สามห้าสามห้าเบอร์เดียวกันเด้อ คือความที่แบบแจนอะแกะดูแล้วแหละว่าเขาไม่ได้ให้อะไรมา แต่ก็ลดการที่แบบออกไปนอกบ้านแบบว้าย ลดการออกไปนอกบ้านนะคะ ก็เลยสั่งซื้อมาเนาะ ก็เสียนิดเสียหน่อยอะแลกกับความเสี่ยงอะนะ ว้าย ว้าย ทำไมฉันเดอเดอดาดา นี่นะคะ มันก็จะเป็นหลอดอย่างนี้ แล้วก็ไฮโดรเจนนะคะ สองอัน ใช้แปรงอันนี้ค่ะ แปรงสีฟัน เราจะมาลงกันเลยนะคะ ปกติที่ร้านเขาจะเว้นโคนใช่ไหม แต่เราไม่ใช่ร้านเนาะ เราไม่ต้องเว้นโคนกันก็ได้นะ เพราะว่า คือ
ถ้าแบบไม่ได้แบบว่ามืออาชีพจริงๆแจนว่าการเว้นโคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างที่จะยากใครแบบเออชำนาญแล้วจะทำก็ได้นะเจนจะลองถ้าใครทำเป็นแล้วดูคลิปนี้ก็คิดซะว่าลองสีให้ดูเนาะเออ
คนที่ทำสีผมมาตลอดดีกว่าว่าพอมันดำแล้วมันแบบ ตังหงุดตังหงิดใจอ่ะ ใช้ฝานะคะ เจาะจึ๊ก เดี๋ยวมันจะพุ่งนะคะ เทลงเลย อ่ะไม่พุ่งว่ะ ลาวเลย
อ่ะบีบมองเห็นไหมถอยกล้องไม่ได้นะถอยกล้องแล้วตกโต๊ะ ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้โฆษณานะคะไม่ได้โฆษณาสินค้านะ
นี่จะเป็นสีอย่างนี้ สีแบบ เดี๋ยวหก ใส่ไปแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย สอง สองกล่อง ใช้แปรงนะคะ คน คนให้มันแบบว่าเข้าเข้ากัน ถ้าเป็นมัธยมเด็กมปลายมต้นอะไรอย่างงี้ก็แนะนำให้ทำแบบเป็นสีน้ำตาลแล้วกันเนาะ น้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอเปิดเทอมแล้วเราจะได้กลับมาดำง่ายขึ้น ถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นสีแฟชั่นนึกออกปะแล้วมันจะกลับมายาก อ่ะเดี๋ยวไปทำกันในห้องน้ำ เดี๋ยวตรงนี้จะเลอะแล้วคุณใหญ่จะกริ้ว ใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดู น้องมีความเปลี่ยนสี ดูดิ นะคะ ก็ย้าย location มาทำกันในห้องน้ำนะ เพราะว่าจะได้เห็นกระจกด้วย แล้วก็ไม่เลอะด้วยนะคะ ก็จะใช้แปรงนะคะ ทำทำไป อ่า เลอะแขนไปแล้วหนึ่ง ปิดกล้องก่อนไหมเดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนแบบเออครอบหัวแล้วอะไรแล้วไหมก็คือทำอย่างนี้วนๆไปนะคะ ค่อยๆแกะผมลงมาทำให้ช่อแบบเล็กที่สุดเพื่อความทั่วถึงของตัวครีมนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ finish จะบอกว่าอย่าหาทำนะทุกคน คือถ้าใครไม่เคยทำเองนะคะ แนะนำว่าให้คนที่บ้านทำให้นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ รอโควิดหมดแล้วก็ค่อยไปที่ร้านนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือถ้าทำเองมีคนทำให้เนี่ย ต่อให้มีผ้าคลุมก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่แบบเราไม่ใช้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย อย่าหาทำนะ เออ วันนี้จะได้สองสีไหมไม่รู้นะคะ คือแบบตอนนี้ต้องแบบออกมานั่งหน้าห้องน้ำนะคะหายใจหายคอไม่ออกเลยทีเดียวเชียวแม่ อ่ะ เดี๋ยวรอดูตอนแบบ เสร็จครบตอนสระผมเลยละกันเนาะ ก็ได้เวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เกือบเกือบชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวรออีกสักห้านาทีแล้วเดี๋ยวไปล้างผม แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่สระผมไดร์ผมเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันหนึ่งสีแรกจะเป็นยังไง จะปัวจะเป๊ะปังหรือเปล่าในการทำสีผมเองนะแม่ คอยดูกันจ้า นี่นะคะก็เป่าแห้งไปแล้วนะคะสำหรับเบอร์ สามสิบห้านะคะ ตัวนี้นะคะ แจนใช้สองหลอดเลยนะ ก็โอเคนะ รู้สึก มันก็ไม่ได้แบบว่าเท่ากันหรอกเนาะ ก็ทำเองอะแม่ ก็ด่าใครไม่ได้นึกออกปะนี่แหละเหตุผลที่ทำเองนะคะ ก็ จะผสมอีกสองสีนี้นะคะ แต่ว่า คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนผสมกัน เพราะว่ามือเลอะอะไรเลอะด้วยนู่นนี่นั่นแล้วทำคนเดียวเนี่ยจะแบบถือกล้องอีกนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนแบบ finish เลยแล้วกันเนาะ ก็คือวิธีทำก็คือใช้ขวดใหม่ตัดขวดใหม่เลย แต่แปรงก็ล้างแปรงแล้วก็ใช้อันเดิมนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนแบบ finish เสร็จสีที่สองอาบน้ำเป่าผมไดร์ผมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน เสร็จแล้วนะคะทุกคนมันต่างกันจากเดิมไหม <laughs> ต่างจากสีแรกไหมมีความรู้สึกว่ามันสว่างกว่าเดิม แต่จริงๆอ่ะแจนอยากให้มันเป็นแบบ เข้มกว่านี้มืดกว่านี้ แต่มันได้เป็นสีนี้นะคะ ก็ ฝีมือตัวเองจากความคาดหมายแจนว่ามันเกินคาดนะมันก็จะแบบไม่ได้เท่ากันหรอกสีมันก็จะไล่ๆลงมา ก็ให้คะแนนตัวเองแล้วกันเนาะเพราะว่าสียี่ห้อเขาก็คือ บาดีอยู่แล้วแหละ ให้คะแนนตัวเองก็เต็มสิบแหละ ก็ต้องมีการแก้แหละ แต่ขอพักหัวพักน้องสักเดือนนึงเนาะแล้วก็ อยากจะแก้เป็นแบบสระใครมียี่ห้อไหนแบบไหนสีไหนแนะนำคอมเมนต์หน่อยนะคะ เอาแบบสระนะคืนนี้คือแบบ คือรอบสองเนี่ยใช้เวลาไม่นาน สามสิบ นาทีก็ประมาณโดยประโดยประมาณนะ สามสิบ นาทีก็คือเสร็จแล้วมันอาจจะแบบ จากรอบแรกไงเรารู้แล้วว่าเราต้องแบบวิธีไหน นี่ก็คือไม่ได้ไดร์ร้อนนะคะ คือไดร์เย็นเนาะเพราะว่าแบบมีความรู้สึกว่าน้องเขาคือมีความแบบโดนกัดเยอะดูดิ ขาวเลยแล้วก็คือตอนนี้แบบก็เจ็บๆไม่แนะนำให้ทำเองนะคะ แนะนำให้แบบว่าเออให้
เพื่อนให้พ่อให้แม่ช่วยทำนะคะ ก็คือไม่แนะนำให้ทำเองเลยละกันก็ค่อนข้างที่จะแบบนอกมันเป็นสารเคมีอะถ้าโดนหน้าโดนตาขึ้นมามันก็อันตรายนะคะ
แนะนำอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก่อนทำก็คือสระผม สระผมไม่ใช้ครีมนวดนะคะ ไม่เกาเพราะจะทำให้แสบหนังศีรษะนะคะ พอหลังจากสระผมนะคะไดร์ให้หมาดๆแล้วก็ค่อยๆลงทีละช่อช่อเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ทำให้มันทั่วๆทั่วๆแล้วก็ตามเวลาที่เขากำหนดเลยค่ะ สามสิบ นาที แต่ของแจนจะแบบกินเวลาไปสัก สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงนิดนึงเนาะ เพราะว่าแบบเออความกลัวมันไม่เนียนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราทำเองนะคะ แล้วก็ ตอนสระเนี่ยแนะนำให้ก้มเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบสารเคมีมันมาโดนตรงหน้าบางคนแบบผิวบางผิวแพ้ง่ายเราก็ไม่รู้นะนะคะ ก็แล้วก็เลือกยาสระผมที่แบบไม่ไม่มีสารเคมีจะดีมากของแจนจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ วาริสนะคะ ตัวนี้มันจะแบบ feel เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติมันดูแบบ บำรุงสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้นะคะเขาเป็น two in one นะคะ ก็คือทั้งสระทั้งนวดในตัวเดียวกันนะคะ ไม่ต้องแบบหลายขั้นตอนแล้วคือตอนที่แจนสระตอนก้มสระมีความรู้สึกว่าแสบหนังหัวมาแล้วก็เลยแบบ เออหยิบวาลิสมาใช้นะคะ ก็คือโอเคแบบ มันนุ่มนุ่มลื่นแล้วก็คือ คือผมเราโดนสารเคมีมาแต่ว่าตัวเนี้ย คือเขาแบบมันเหมือนแบบปลอบประโลมหนังศีรษะของเราได้ได้ดีมากๆเลยนะ วิธีการที่ดูแลผิวหน้าหลังจากที่ทำสีผมในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไว้แจนทำคลิปถัดไปให้ดูกันนะคะ ว่ามีวิธีการดูแลผิวหน้ายังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์หรือว่าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ เผื่อว่าจะมาแบบว่าทำคลิป how to อะไรอีกนะคะ ก็ เออเพิ่งมาลงแบบว่าทำ YouTube คือจริงๆแจนเป็นคนที่แบบ ชอบ
ทำอะไรเองทาเล็บเองตัดเล็บเองแต่งเล็บเองอะไรอย่างนี้นะก็คือ
แต่ว่าไม่เคยได้แบบเออมาทำแบบแชร์แชร์กันนี่ก็คือคลิปแรกที่ทำผมเองเนี่ยรอบครั้งต่อไปถ้าเป็นการแก้สีผมก็คงได้ทำแค่แบบ แค่รอบเดียวแหละเนาะเพราะว่าสีมันสว่างแล้วก็คือถ้าครั้งต่อไปก็อยากได้เป็นแบบสระนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะมาทำ how to ทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆให้ดูกันอีกนะจ๊ะ